สไนสวัสดีครับ สไนสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของสไนวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ ก็ใครที่เข้ามาในไลฟ์แล้วนะครับ สไนก็ฝากคอมเมนต์สวัสดีเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ สไนก็จะได้รู้นะครับว่ามีเพื่อนๆเข้ามาในไลฟ์กันแล้ว จะกดอีโมจินะครับ หรือกดหัวใจมาให้สไนก็ได้ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ มาทักทายกันหน่อยเนาะ สไนจะได้รู้ด้วยว่าทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงของสไนชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในไลฟ์กับบรรยากาศที่มันสบายๆ เป็นกันเองนะครับ ที่ไม่ได้ตึงเครียดจนเกินไป ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะครับ บางเช้านะครับ ก็มีหมอกตกลงมาบ้าง อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ ก็มีใครเป็นหวัดกันบ้างไหมครับ สไนนี่เพิ่งจะหายดีเลย ช่วงก่อนนี้ออกไปข้างนอกนะครับ เจอฝน เจอลม แล้วก็ดันไปนั่งกินกาแฟเย็นอีก พูดเลยนะครับว่าผสมกันลงตัวมากสำหรับอาการเจ็บคอ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เสียงก็กลับมาเป็นปกติ ฟังได้ชัดแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาแล้ว สไนก็ฝากพิมพ์ทักทายกันหน่อยเนาะ สไนก็จะได้รู้ด้วยว่าทุกคนได้ยินเสียงของสไนชัดเจนกัน สวัสดีครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไลฟ์นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปเยอะๆเนาะ เพื่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ท่านอื่นที่มาเห็นนะครับ ก็จะได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันด้วย ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสไนเนี่ยตั้งใจที่จะนำเอามาแบ่งปันทุกคนมากๆ เพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คนเทรดทุกคนต้องเจอนะครับ ก็คือการคุมความเสี่ยงนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของ Chande Kroll Stop Indicator ครับ อินดิเคเตอร์ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นชื่อผ่านตาไปบ้าง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร หรือบางคนนะครับอาจเคยลองใช้แล้ว แต่ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าจริงๆ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบลึกเนาะ แต่เข้าใจเนื้อหาง่ายแน่นอนครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับ สไนก็ขอพูดสบายๆ กับทุกคนกันก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะรอให้เพื่อนๆ ทยอยเข้ามาในไลฟ์กันเพิ่มเติมมากขึ้นก่อน ใครที่ดูย้อนหลังไลฟ์นี้นะครับ อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเรามานั่งฟังกันคุยสบายๆ ชิวๆ นะครับ ครับ แล้วก็ช่วงนี้ตลาดเป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะครับว่ามันเริ่มกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่ตลาดมันนิ่งมาหลายอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งหุ้น ฝั่งทอง หรือฝั่งคริปโตเนี่ย ราคามันเริ่มขยับอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าไปทางไหน สไนก็จะตอบแบบนี้นะครับ สนุก มันท้าทายดี เพราะตอนตลาดนิ่ง เราจะไม่มีจังหวะอะไรให้ฝืนเลยนะครับ แต่พอสิ่งที่มันขยับนิดๆ เนี่ย เราได้ฝึกสังเกตจังหวะการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มด้วยว่ามันค่อยๆ เปลี่ยนยังไง ใครที่กำลังสังเกตนะครับ ฝึกเทรดตอนนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆ เลยนะครับ เพราะได้ดูตลาดที่ไม่ยอมแน่นอน แบบนี้นะครับ มันก็ฝึกสมาธิและวินัยได้ดีที่สุดแล้ว พูดถึงเรื่องตลาดนี่ สไนก็แอบไปนั่งดูกราฟหลายตัวเมื่อวานนะครับ มีบางตัวในตลาดคริปโตที่วิ่งสวยงามมากๆ อย่างบิตคอยน์นะครับ ที่มันเริ่มกลับมาทดสอบแนวต้านเดิม เหมือนพยายามจะเบรกขึ้นอีกทีนะครับ ส่วนทองคำก็ยังนิ่งนะครับ แต่ดูจากแรงซื้อในแท่งเทียนแล้วเหมือนเริ่มมีอะไรบางอย่างกำลังสะสมแรงๆ อยู่ ใครที่ถือทองอยู่ในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะตลาดเนี่ยก็อาจจะเงียบๆ แบบนี้แหละครับ มักจะเป็นช่วงที่คนไม่ค่อยสังเกต แต่หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีแรงออกมาแรงมากๆ สไนเองก็ยังแอบรอดูอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะหลุดหรือจะเบรกครับ พูดถึงตลาดตอนนี้นะครับ สไนก็อยากรู้เหมือนกันว่า ทุกคนตอนนี้เทรดอะไรกันอยู่บ้างครับ มีใครอยู่ฝั่งคริปโตบ้างไหม หรือสายหุ้นไทยเยอะกว่า ถ้าใครนะครับอยู่ฝั่งคริปโต พิมพ์คริปโตมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็เวลาส่วนใครที่กำลังเล่นหุ้น ก็พิมพ์หุ้นไทยมาได้เลย สไนก็จะได้รู้นะครับว่าคนกลุ่มเราตอนนี้เนี่ย เป็นแนวทางคดีไหนมากกว่านะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สไนไม่ได้อยู่แต่หน้าจอกราฟนะครับ สไนแอบไปเที่ยวมาแล้วด้วย ก็ไปสูดอากาศข้างนอกเมืองนะครับมาบ้าง พอดีมีเวลาว่างสัก 2 วันก็เลยขับรถนะครับไปแถวเขาใหญ่ ไปนั่งดูคาเฟ่ริมภูเขานะครับ ก็เป็นธรรมชาติมากๆ เลยนะครับ เห็นทั้งภูเขา เห็นเมฆ เหมือนเราได้รีเซ็ตสมองเลยนะครับ เวลาอยู่ไทยก็เจอแต่จอ แต่แท่งเทียน พอได้ออกไปดูต้นไม้นะครับ มันก็ช่วยให้เราเบาลงได้เยอะมากๆ เพราะอย่างที่หลายคนรู้นะครับ การเทรดเนี่ย มันใช้พลังใจเยอะมากๆ ถ้าเรานะครับเตรียมเครียดหรือใช้เหตุผลเนี่ย การได้พักนี่แหละครับ ช่วยให้เรากลับมาเทรดด้วยสมาธิที่ดียิ่งขึ้น ครับ แล้วว่าแต่ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ เหนื่อยกันไหม สไนรู้นะครับว่าหลายคนตอนนี้ทำงานไปด้วย เทรดไปด้วย ซึ่งมันเหนื่อยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ เพราะต้องสลับโหมดระหว่างโหมดทำงานกับโหมดวิเคราะห์กราฟ บางทีการที่เราเลิกงานมาเหนื่อยๆนะครับ แต่ยังอยากเปิดกราฟดู มันก็เลยกลายเป็นเทรดแบบขาดสมาธิ สไนอยากจะบอกนะครับว่าไม่เป็นไรเลยนะครับ ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยก็ไม่ต้องฝืน เพราะตลาดมันอยู่ที่ตรงนั้นทุกวัน ส่วนเรานะครับก็ไม่ต้องรีบเข้าออเดอร์เกินไป ทุกครั้งนะครับ ทุกจังหวะ การที่รู้ว่าควรพักเนี่ยนะครับ คือสิ่งหนึ่งในสกิลที่คนเทรดมืออาชีพมีครับ อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งเนี่ยสไนเทรดทุกวันแบบไม่หยุดเลย เห็นกราฟขยับนิดเดียวก็เข้า สุดท้ายแทนที่จะได้กำไรนะครับ กลับเสียเพราะไม่มีจังหวะพัก พอเราเทรดแบบเหนื่อยแล้วนะครับ สมาธิมันจะหายไปเอง แล้วเราจะไม่รู้ว่าจุดที่เราควรหยุดอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องอินดิเคเตอร์ สไนก็อยากให้ทุกคนเช็คด้วยตัวเองนะครับว่า ทุกคนพร้อมไหมนะครับ ใจนิ่งพอที่จะเรียนรู้ไหม เพราะต่อให้เรามีเครื่องมือที่ดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าใจเราไม่พร้อม มันก็ใช้ไม่ได้ผลอยู่ดีครับ ทีนี้ก็ขอหันกลับมาพูดคุยกับคนดูหน่อยนะครับ พอดีเห็นว่ามีเพื่อนๆเข้ามาเยอะกันแล้ว สไนก็ขอบคุณเพื่อนคนนั้นด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้เนี่ย สไนก็ฝากกดแชร์ไว้ให้เพื่อนๆในกลุ่มเทรดกันด้วยนะครับ เผื่อเขาจะได้มาฟังไปพร้อมกัน เพราะเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ สไนก็ตั้งใจที่จะเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายมากๆ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบการคำนวณเลย แล้วเราจะเห็นได้ยังไงนะครับว่าอินดิเคเตอร์นะครับ อย่าง Chande Kroll Stop เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนเลย มันเป็นเหมือนผู้ช่วยเตือนเรามากกว่าครับ โอเคครับ ก็เห็นว่ามีเพื่อนๆนะครับทยอยเข้ามาในไลฟ์กันเพิ่มขึ้นแล้ว ทีนี้สไนก็ขอถามทุกคนกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามาให้สไนเห็นหน่อยนะครับ ถ้าใครที่พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมเข้ามาให้สไนเห็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวสไนก็จะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับว่าเนื้อหาในวันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ และมีสิ่งไหนบ้างที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้เอาไว้นะครับ แล้วก็สไนนะครับ รบกวนฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสไนด้วยนะครับ โอเค สไนก็เริ่มเห็นคอมเมนต์แล้ว ทุกคนก็พร้อมแล้ว สไนก็พร้อม ทุกอย่างเสียงภาพชัดเจนพร้อมหมดนะครับ ทีนี้เมื่อทุกคนนะครับพร้อมกันแล้ว สไนก็พร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของ Chande Kroll Stop พร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับทุกคน